หน่วยที่สาม ระบบการส่งสินค้า Delivery System ในรายวิชาการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์ สาระการเรียนรู้ประกอบด้วยความหมายของการส่งสินค้า เป้าหมายการจัดส่ง การจัดการการส่งสินค้า ประเภทของการส่งสินค้า การส่งสินค้าทางไปรษณีย์ไทย การส่งสินค้าทาง Kerry Express การส่งสินค้าทาง Flash Express การส่งสินค้าทาง Best Express การส่งสินค้าทาง เอส ซี จี Express และก็การตรวจสอบการส่งสินค้า การส่งสินค้าที่เป็นหลักนะจะมีทั้งทางรถยนต์ รถไฟ ทางอากาศ และก็ทางน้ำ แต่ในปัจจุบันมีการส่งสินค้าที่สะดวกและรวดเร็ว โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ ส่วนหน่วยงานองค์กรหรือบริษัทที่รับผิดชอบหรือทำธุรกิจทางด้านส่งสินค้าก็มีมากขึ้น โดยที่ปกติจะมีองค์กรไม่กี่แห่งที่รับผิดชอบ นอกจากนี้องค์กรหรือบริษัทที่ดำเนินกิจการส่งสินค้าได้เพิ่มรูปแบบและวิธีการเพื่อให้การส่งสินค้ามีความรวดเร็ว และก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ความหมายของการส่งสินค้า การส่งสินค้า Delivery นะหมายถึงการเคลื่อนย้ายสินค้า หรือบริการจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง ในกรณีที่การค้าเคลื่อนย้ายคนนั้นจะเป็นเรื่องของการขนส่งนะเราเรียกว่า transportation ก็คือจะเน้นผู้โดยสารที่เป็นส่วนใหญ่ ในบริบทของเนื้อหานี้จะเน้นที่การส่งสินค้าหรือบริการของธุรกิจออนไลน์ที่ใช้ส่งกันอย่างแพร่หลายเป็นสำคัญ เป้าหมายของการจัดการการส่งสินค้าก็คือ หนึ่ง เพื่อลดต้นทุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า เพื่อลดระยะเวลา เพื่อสร้างรายได้เพิ่ม เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน ประเภทของการส่งสินค้าก็ได้แก่เรื่องของการส่งสินค้าทางบก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟ รถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ การส่งสินค้าทางน้ำ <coughs> เรือโดยสารเป็นต้น การส่งสินค้าทางอากาศก็เป็นเครื่องบิน และก็การส่งระบบคอนเทนเนอร์นะหรือ container system การขนส่งทางบกประกอบด้วยการขนส่งทางรถไฟนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ประหยัดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก และก็สะดวก ก็ยิ่งโดยในสถานการณ์โควิด ในเรื่องของการส่งสินค้าโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยมักจะประสบปัญหาพนักงานติดโควิดทำให้การขนส่งล่าช้า แต่ถ้าทางรถไฟเนี่ยส่งเป็นเวลานะแล้วก็สะดวกรวดเร็ว การขนส่งทางรถยนต์นะโดยเฉพาะเรื่องของรถนครชัยแอร์ซึ่งปกติก็จะรับส่งโดยสารประจำทางนะมีทุกเส้นทางโดยเฉพาะทางอีสาน ก็ได้พัฒนาบริการมาเป็นเรื่องของการส่งสินค้าด้วยนะมีทั้งในรถบรรทุกแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกด้วย ก็สะดวกรวดเร็วขึ้น การส่งสินค้าทางรถจักรยานยนต์ ก็เหมาะสำหรับขนาดเล็ก นะ แล้วก็ระยะทางไม่ไกลมากนัก เช่นโดยเฉพาะเดี๋ยวก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของพวกอาหาร เช่น Grab Food Food Panda Line Man Robinhood นะนอกจากนี้ถ้าเป็นส่งสินค้าก็เป็นของไปรษณีย์เป็นของอะไร Shopee Lazada เป็นต้น อันนี้การส่งสินค้าทางน้ำนะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นการส่งสินค้า ที่ค่อนข้างที่จะมีปริมาณมาก ข้ามมหาสมุทร ทางอากาศโดยเฉพาะของมี บริษัทที่ดูแลเรื่องของการขนส่งสินค้าทางอากาศบริษัทใหญ่ๆก็เช่น ดี เอช แอล หรือ FedEx นะ เดี๋ยวนี้ก็พัฒนานอกจากส่งทางเครื่องบินแล้วก็ยังมีรถยนต์รับช่วงต่อแล้วก็มีจักรยานยนต์ช่วงต่อคือครบวงจรเลย นะครับ การขนส่งทางตู้คอนเทนเนอร์นะอันนี้ก็จะเป็นการขนถ่ายสินค้าจากตู้ขนส่งคอนเทนเนอร์ อันนี้ก็เป็นการทนทานต่อสภาพอากาศสามารถวางไว้กลางแจ้งได้ นะ อันสุดอีกอันนึง นี่ก็จะมีเรื่องของอันที่ห้าก็คือเรื่องของ การส่งระบบของ Delivery ซึ่งจะมี ในปัจจุบันนะก็เป็นการขนส่ง Delivery ที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การขนส่งทางสินค้าทางไปรษณีย์ไทย นะครับ ในระบบ อี เอ็ม เอส นะ Kerry Express นะนี่ก็เป็นบริษัทขนส่งที่ เติบโตมาเป็นอันดับแรกๆนะเป็นทั้งรถยนต์ทั้ง มอเตอร์ไซค์มีสาขาทั่วประเทศ ก็มี Flash Express นะแล้วก็คิดราคาถูกแล้วก็มีบริการ ไปรับถึงที่บ้านเลยนะไม่ต้องมามาที่สำนักงาน ก็สามารถไปรับส่งถึงที่บ้านได้ Best Express นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีหลายสาขาเช่นเดียวกัน อีกอันหนึ่งก็ เอส ซี จี Express อันนี้ก็จะมีสาขาอยู่ทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ก็ เป็นบริษัทขนส่ง นะชั้นนำ ที่เกิดขึ้นใหม่ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นการส่งสินค้าของไปรษณีย์ไทย ของ Kerry Express ของ Flash ของ เอส ซี จี หรือของ Best ก็แล้วแต่ ก็จะมีเรื่องของการขนส่งตรวจสอบสามารถตรวจสอบการส่งสินค้าได้ ซึ่งเวลาส่งสินค้าเนี่ยผู้ส่งสินค้าก็จะได้รับ คิว อาร์ Code นะหรือหรือรหัสสินค้าเราเรียกว่า tracking นะ เรียกว่า tracking ก็คือ tracking number ก็คือว่าเป็นรหัสเลขที่พัสดุนะครับ เนี่ยเราเข้าพอสมมติเราส่งเข้าเป็นสินค้าของขนส่งใดไม่ว่าจะเป็น เอส ซี จี หรือ Flash หรือ Kerry หรือไปรษณีย์ไทยแล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์นั้นได้ หรือจะมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับสำหรับการตรวจสอบสินค้า เราก็กรอกเลขที่พัสดุนะ tracking number ซึ่งเราสามารถที่จะขอจากผู้ส่งได้ นะส่งให้รู้ด้วยแจ้งให้รู้หน่อยเราจะได้ช่วยกันติดตาม ทั้งผู้ส่งและก็ผู้รับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว เราก็จะรู้เลยว่าในออเดอร์นี้หรือ tracking number นี้ไปส่งถึงใคร นะเราก็สามารถเช็คพัสดุได้ว่าตรวจสอบตอนนี้ ระยะเส้นทางในการขนส่งวันนี้ถึงไหนแล้ว นะถึงที่หมายปลายทางหรือยัง เราก็สามารถที่จะติดตามได้เช็คตรวจสอบได้ตลอดเวลา นี่ก็คือ เป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นะช่วยอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในการส่งสินค้าในปัจจุบันนะก็ยอดเยี่ยมมาก แล้ว เราตรวจสอบส่งส่งสินค้าเรียบร้อยก็สามารถติดตามได้ตลอดเวลา นะเข้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับ ที่จริงแล้วมีขนส่งอีกอันนึงเราเรียกว่าขนขนดี ดอท คอม นะก็ลองไปศึกษาค้นคว้ามาว่าบริษัทขนดี ดอท คอม นั้น มีข้อดีอย่างไร ก็คือคร่าวๆก็คือว่าเป็นบริษัทที่ รับคือคุณจะส่งเคอรี่ส่งไปรษณีย์ส่ง X แฟลตก็มาส่งที่ขนดีก็จะมีส่วนลดให้น่าเป็นข้อดีลองไปศึกษาเพิ่มเติมน่าจะมีในแบบฝึกหัดให้นะครับ ก็จบหน่วยที่สามในเรื่องของระบบการส่งสินค้า Delivery System ในเรื่องในรายวิชาการพาณิชย์บนสื่อสังคมออนไลน์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ